สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวคนชมคลิปใน TikTok เนาะด้วยเว็บไซต์ KM-social จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ และถ้าใครที่คลิกลิงก์แล้วไม่เกิดอะไรเนาะก็สามารถที่จะสแกน QR code เข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่ make ขึ้นมาเองได้เนาะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครสมาชิกใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Google กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้กลับไปลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดวิว ก็เลือกไปที่หมวดหมู่กันได้เลยเนาะเลื่อนหาเป็น TikTok ของเรากันได้เลยนะคะ เป็นเพิ่มยอดวิวนะ ก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ เราใช้แบบไม่ลดเนาะ แล้วก็มีบริการให้เลือกมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีเรทราคาแจ้งให้ด้วยนะคะ เราใช้เป็นอันแรกนะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ เราใช้เป็นคลิปนี้เนาะ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลย แล้วก็ให้นำลิงก์มาวางนะคะ จากนั้นให้เลือกจำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ เอาแค่ 500 ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 24 นาทีนะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ 0.6 บาท จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกที่หมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูที่บริการอื่นๆกันดีกว่าเขามีอะไรบ้างเนาะ ช่องทางแรกของเรานะคะ การเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน QR code นะคะ เติมขั้นต่ำ11 บาทเลย สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปแล้วโบนัสเพิ่ม 5% กันนะคะ อีกหนึ่งช่องทาง True Money Wallet นะคะ เติมด้วย True Money เนาะ เติมขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อใส่เข้าไปมันจะคิดค่าธรรมเนียมแบบนี้ให้เราเลยเนาะ แล้วก็กดจ่ายกันได้เลยนะคะ ต่อมาช่องทางสุดท้ายนะคะ คริปโตเคอเรนซีเนาะ เติมขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยนะ ต่อมาที่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok YouTube IG นะคะ Telegram Twitter Threads นะคะ ก็คือมีให้ครบหมดทุกแพลตฟอร์มเลย สามารถที่จะมาเลือกดูกันได้เลยนะคะ มีราคาต่อยอด 1,000 คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมให้ด้วยเนาะ สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้เลย หากสนใจก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะก็จะมีทั้งรหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะยอดคงเหลือตอนนี้ออเดอร์ของเราอยู่ที่กำลังประมวลผลนะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ เป็นการส่งตั๋วแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ตนเองล่าช้าเกินกว่าปกตินะคะ การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งปัญหากันได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะและช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 3% กันเลยเนาะจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยนะคะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ KM-Social นะคะลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะยอดของเราอยู่ที่ 77 นะคะ คนดูขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ จาก 77 คนดูเมื่อกี้นะคะ ยอดตอนนี้ก็กระโดดขึ้นมาเป็น 656 คนดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีแถมให้ด้วยเล็กน้อยเนาะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หรือจะสแกน QR code ก็ได้นะคะ เข้ามาใช้งานกันได้เลยเนาะตรงหลังคลิปเราก็มี QR code กับลิงก์วิธีการเข้าใช้งานให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะดูกันได้เลยนะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
不想一人。